<laughs> กูเป็นหน้าม้าอีฟุตบอลไปแล้ว
ใครขำพ่อมันตาย แต่ลุงเอขำได้ครับพ่อลุงตายอยู่แล้ว
เฮ้ย ก็คือติดรอติดรอไม่ลงทุนถูกไหมติดรอไหมติดรอไม่ลงทุนเดี๋ยวกูจะโทรศึกษาพี่ซีเคแล้วขอ contact กับพี่เปาหน่อยกูจะไปศึกษาวิธีการลงทุนให้พวกมึงนี่แหละไอ้เหี้ย
ติดล้าน
เออกูติดร้านเนี้ย
ไม่ลงทุนผิดหวังซ้ำซากเหนื่อยใจจริงๆ
เออตายโหงซะ
แอดนายแอดสาแต่งลงทุนกว่าเยอะเสียงโดเนทเบา
เออไอ้แค่นี้ไม่ลงทุน
เมื่อวานวินดีเซลวันนี้แกร็บอียี่สิบ
เมื่อวานวีดีเซลวันนี้แค่มียี่สิบ
เอเรารู้นะว่าเอสั่งซื้อรถลงจอดที่บ้านอุบลสามคันมีเฟอร์รารี่เลมโบเบนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าลืมแจ้ง้เรา
ไม่ โอ น้องรถของเล่นไอ้สัตว์
หีดีดีมีมากมายหลายรูปแบบมีหีแดมหีแท้มีหีเทียมมีหีเค็มหีหอมมีหีเปรี้ยวพูดถึงหีดีเชียวดีจังเลย ไลฟ์นี้สนับสนุนโดยครีมทากันแดดตราจิ้งเหลนไฟเป็นพิษต่อคนใช้เป็นภัยต่อคนรอบข้าง
อ่าจิ้งเหลนไฟนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่ลงปังลงเหล่า
อ่าหลงปัง
พระนอกเครื่องแบบ
หลงมึงไอ้พระนอกเครื่องแบบมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละพระนอกเครื่องแบบนรกจะเด็กกระบาไม่หลงปังตึงตึงตึงหลงเราตึงตึงตึง
อาจารย์เบียร์ไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอสัตว์
เดี๋ยวกูจะกระโตนฟาดปาดมึงให้นี่
ลงไลฟ์กี่โมง
เออสารแหน่แม่งกูจะลงทุนไม่ลงทุนสารแหน่เรื่องชาวบ้านไปหมดกูจะกระโถนเฟี้ยงปากมึงนี่แหละ
ลงทุนแถมลงพุงอีกไอหน้าเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพนด้าเสินเจิ้นกับคางเบิ้ลตือโป้ยไก่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวลูกนิด
เออ มึงเห็น มึงเห็น มึงเห็นช่องกูเป็นช่อง กูเขียน collab เอฟ ซี เค ไหมได้กูลงทุนเนี่ย
ลุงเอคะ
ครับ
หนูคนใต้นะคะหนูจะพูดภาษาอีสานให้ฟัง
เฮ้ย
ไอ้ฮัก หักคอพ่อมุง
หักคอพ่อมึงเถอะ
มันสวนสนาม
เขามีแต่มารศาสนามึงมารศาสนามารมารมึงมารมึงเบียวกองเต็กอะไรเหี้ยมามารเบียวโยเหรอ
ลุงคางแยกเหมือนนายกคนที่สามสิบสองเลยค่ะ
ครับ เนี่ยวันนี้คนทักเรื่องนี้กูเยอะแล้วนะ
ไม่ได้ถาม
เออกูก็ไม่ได้บอกมึง
บินไปดูไบโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงโดยเป็นการบินตรงแต่ก็ขึ้นกับสายการบิน
เพื่ออะไรบอกกูทำไมน้องนะครับ
มีคอนเทนต์นำเสนอครับหน้าถ่ายคลิปตะโกนใส่ยามหน้าหมู่บ้านพูดว่ามีความหวังแบบดังๆเน้นๆ
อ่า ไปพูดทำเหี้ยอะไรมีความหวังยามได้เอากระบองมาหวังกูเถอะ
ทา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 ถั่วต้มห้าถั่วต้มห้าถั่วต้มลุงเอฟังนะตอนนี้ผมจับมิตรนุชชัยถนอมคำศรีเป็นตัวประกันฉะนั้นบอกรักมินิบ้าบุญสิ
ครับ รัก
ไอสัตว์เอ
รักไม่ได้หน้าบุญนะครับจับคนพ่อคนแม่กูเป็นตัวประกันแล้วนะครับ
ไอดอมเอากับสักฝุ่นไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพราะเราคือครอบครัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอมมีกากบนหัว
มึงไงดอมิกา
โบลิ่งแมน
มึง ไม่ใช่มึงกูคอร์สปกติมึงก็สรรหามาพูดโบลิ่งแมน
มะรึงก็พูดไปเรื่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดแอค
ขอโทษครับ
ไว้ขนแข่งกับแมวพันสฟิงค์หรอครับ
น้องกูไม่ได้ไว้ขนกูไม่ได้จะเป็นสฟิงค์อีเหี้ยก็ energy นะครับดื่ม
ใครถามอีควายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอโทษนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่าวอีซัส
อ่ะไม่ต้องแดก ไม่ต้องถามกูก็ไม่ต้องกินจบก็ไม่ต้องกิน
เอา
ก็ง่ายเออปองเหรอ
มุงนี่มันชุงชาติจริงๆ
ทำไมอ่ะ
ฟุตบอลไทยมีไม่ดู
เอา
คูไว
เอา
อ๋อโทษโทษผิดวัน
เออ
คิดไงกับเมสซี่นัดท้ายในบ้านครับ
เฮ้ยเมสซี่นัดท้ายในบ้านคืออะไรวะ
นั่งเก้าอี้สะอาดแล้วมันจะคันหรอค่ะ
แล้วมันสกปรกมึงจะทำไอ้กรรมยังไงอะเนี่ย
แม่แม่เนื้อวันนี้เหลี่ยมเอชอบด้อนเครื่องหมายสี่
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงอะเอจะทำยังไงอะครับ
ทางเราจะติดต่อหน่วยงานให้คุณถูกปลดจากการเป็นหน้าม้าของทางเรานั้นนะครับขออนุญาตครับ
<laughs> กูเป็นหน้าม้าอีฟุตบอลไปแล้ว
ใครขำพ่อมันตาย แต่ลุงเอขำได้ครับพ่อลุงตายอยู่แล้วหยอกหยอกพ่อลุงตายนานแล้ว
เฮ้ย
เจ้าอาวาสใส่ชุดไพรเวท
อ้า
ติดหล่อกูเบื่อว่ายิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
อ้า
อีสัตมาก็ช้าลงทุนก็ไม่ลงทุนชุดหนุมานก็ไม่กี่บาทชังชุดชังคนดูไปหมดดันไม่ลงทุนคู่อวย
โอ้โห จะให้กูแต่งชุดหนุมานอีสัส
ไอโดเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ
แต่งชุดหนุมาน
กูว่ามันพูดจริงเอาไปบอกพ่อมุงนา ลืมลืมพ่อเมืองตายแล้ว อนุทินได้เป็นนายกคนที่สามสิบสองขอให้ลุงเอแสดงความยินดีกับพี่หนูอนุทินหน่อยครับ
อ้า อ้า
เอาทุกวันนี้กูประทับใจการแต่งตัวคอสเพลย์ของแอดนายกับแอดสามากกว่ามึงอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวังซ้ำซ้าวไปบินสายชันข้าวบ่ายจำวัดเย็นรับยอด
เออก็เรื่องของมึงอะ ไม่ใช่ครับลุงเอไม่ได้เป็นพระนะน้องลุงเอไม่ได้เป็นพระนะครับ
ใส่เสื้อยืดเปล่าเบ้าหน้าเย็ดเป็ด
อ่า มึงนั่นแหละมึง มึงนี่มึงดูมันดีน้อง มึงดูมันนะเสื้อยืดเปล่าหน้าเป็ดเนี่ยน้องเสื้อยืดเปล่าหน้าเป็ดเนี่ยมึงดูดิ
ลุงผมดูพี่ซีเคแล้วเขาบอกว่าให้ซื้ออเมซอนแล้วถือไว้นานๆผมซื้อถือไว้ตอนนี้ละลายหมดแล้ว
อ่า
คลิปนี้มดเยอะหวานเกินน
น้องหุ้นหรือเปล่ามึงไปถืออเมซอนถือไว้ไอ้เหี้ยเขาบอกให้ถือสิบปีมึงไม่ถือจนน้ำเปื่อยเลยเลยไอ้เหี้ย
เสื้อยืดเปล่าจ่ายภาษียืดหยุ่น
ยืดได้
ลงทุนเกินไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุ่มเฟือยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวดคุโรมิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพักหลังมานี่ติดล้านตลอด
เอ้า
สินเชื่อไม่เชื่อได้ไหมครับ
เรื่องของแม่มึงเถอะเชื่อไม่เชื่อน่ะเรื่องของแม่มึงกูไม่ทราบหรอกนะเออ
กินข้าวในไลฟ์ไม่น่าเกลียดหรอกครับออกจะอัปลักษณ์มากกว่า
ใช่ เออแม่งสินเชื่อไม่เชื่อได้ไหมเรื่องของมึงชีวิตมึงจะเชื่อไม่เชื่อ
ลุงเอผมเป็นหมอดู
เฮ้ย
อนาคตข้างหน้าลุงเอน่าจะเปิดอู่ครับ
อูอะไรวะ
อู่นี่อีนุช
มึงอะเปิดอูนี่อีสั
ลุงเอครับ
ครับ
ผมขอ ไอ ดี ไลน์พ่อลุงเอได้ไหมพอดีผมไปหาหมอเขาให้ผมแอดมิดครับ
ทำไมเอาไปทำไมอ่ะ
ขึ้นไลฟ์มาไหว้พวกกูยังอีซัส
ดีนะกูยังไม่ได้
น้องเอ็มเองนะคะเพิ่งโดนทิ้งอยากหาคนดามใจลุงเออยากดื่มด่ำน้องเอ็มไหมคะเอ็มรอย
กิจกรรม ครับ
น่าเกลียดคุยไรแค่กูเข้ามาดูไลฟ์แล้วเห็นหน้ามุงก็ไม่มีไรน่าเกลียดเท่ามุงแล้ว ดีใจกับปอมหน่อยครับลังแฟนปอมท้องแปดเดือนใกล้คลอดแล้วหลังจากที่ปอมคบกับแฟนได้สี่เดือน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีใจด้วยนะครับน้องดีใจด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอเหมือนก้อนเหล็กหลายกิโลเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมอะไร
ทำไมอ่ะ
ตัวถ่วง ช็อกโก้บอลแมน ควายคอสเป็นคนปกติเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ครับ
ผมอายุสิบหกปีแล้วก็เรียนไม่จบผมถามตัวเองตลอดว่าเราสร้างกระท่อมจากปลาช่อนข้างบ้านได้ไหม
ว่า กูไปไม่แปลกใจ นะครับ
สวัสดีครับลุงคางล่องนม
นะครับ เมื่อขางลูกนม
วันนี้ลุงคางล่องนมสบายดีไหมครับ
พ่อมึงชื่อขางลูกนมเลยเด็กเป
แสกกลางโดห้าร้อยบาทบาทแสกหัวพ่อมุง
เก็บไว้พ่อมึงแสก เออแสกหัวพ่อมึงเถอะให้พ่อมึงแสก
สวัสดีครับลุงเอตามิตรยายนุชยายถนอมตาขำยายสีตาชัยยายนกตาเตี้ยแล้วก็สวัสดีทุกคนครับ
ครับ อืม อ่า อ่าสวัสดีคนพ่อคนแม่ทุกคนดีกว่าพูดอย่างนี้
ผลัดขนหรอคะช่วงนี้
มึงถามกูอะ มึงเห็นกูเป็นตัวอะไรวะ
เล็กๆน้อยๆรู้ว่ามุกเก่าขอโทษครับคนอย่างผมมันคงเอาใจเอไม่ได้
เฮ้ย น้องมันใจเย็นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดพ้อนะครับใจเย็น
การเปลี่ยนเส้นอทางการบินจากสิงคโปร์ไปดูไบขึ้นอยู่กับนโยบายของสายการบินและประเภทตั๋วที่คุณซื้อ
อ่า อืม
มีนรักลุงนะคะติดตามมานานแล้วค่ะ
เฮ้ยควีน
พ่อมึงตายไอช้างเย็ด
เอ้า
อ้าวลุงไหนบอกแบนคำหยาบแล้วสวัสดีครับลุงผมเพิ่งมาดูครั้งแรกครับผมชื่อเต้ครับ
สวัสดีครับเต้
เต้ปากผาเออมึงอ่ะ อันความหล่อของลุงนุนมากมีแถมข้อดียังมีอีกหลากหลายหน้าตาดีนิสัยดีอีกมากมายอย่างสุดท้ายตามมิตรวายไอคู่วายเอเฮ้ยมันจริงหรอวะเอขนาดนั้นเลยหรอวะกูว่าจังหวะนี้ต้องโทรไปรายงานเสด็จพ่อมิตรละ
จังหวะนี้
ขออนุญาตใช้
ปอเมศปอเมศพลิกขึ้นจมูกปอเมศ
พูดจาดีเอาไปยี่สิบ
เฮ้ยอะ
วันนี้จะเป็นคู่รักหรือคู่ปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีโดต่อไปว่าลุง
ใช่เหรอไอเด็กเป็ดมึงว่ากูทำไมกู
แต่งเป็นพญาควายหรอครับวันนี้
นี่ไง มึงแม่นวะมึงมึงเป็นหมอดูได้น้องมึงเป็นหมอดูเถอะ
เห็นเมืองละหิวลูกชิ้นเอ็นเนื้อว่ะ
ทำไมอ่ะ หน้ากูเหมือนเนื้อเหรอ
ลุงเอครับคนท้องเสียต้องสวดบทพระอภิธรรมไหมครับ
ครับ แม่งท้องเสียต้องตรวจอภิธรรมไหมมึงรั่วไหมเนี่ย
ลุงควายที่ไปแข่ง เอ เอฟ เพื่อที่จะได้เอาตังไปจัดแฟชั่นสนตาพายครับรักนะครับไอจีวอนฟรีไซ
ควายควาย
อันนี้ถามจริงคนหัวล้านเวลาใช้โฟมล้างหน้ามุงล้างไปถึงหัวเลยไหมวะ
ควายแข่งอี กู ไม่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 ถึงครับควายแข่งเอ
หันซ้ายหันขวามองตรงจัดไปหนึ่งแปะ ลุงเอครับเขาชอบทรงเอแล้วผมไม่รู้ว่าทรงเอคืออะไรผมควรทำไงดีครับ
ครับ ตัด skinhead เลยครับน้องตรงเอ
เอประสบความสำเร็จเพราะอะไรมีเงินใช้แบบนี้เพราะอะไรอยากมีเงินแบบเอปะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ถ้าบวชพระต้องใส่น้ำกะทิไหมครับ
น้อง นี่มาอีกแล้วคำถามปัญญาอ่อนโลกแตกมาอีกแล้วพอได้พอได้ไปขำไปขำคำถามนึงก็เอาแล้ว
ลุงแอนดูบิ๊กครับ
ครับ
รหัสไวไฟ
โอ้โหโคตรเก่าเลยไอ้แย่ดูบิ๊ก
บ้านลุงเปลี่ยนแล้วหรอครับรหัสมิดเลิฟนุชซ่าหนึ่งสองสามสี่ผมใช้ไม่ได้แล้ว
มึงมึงต้อง มึงต้องมี มึงต้องมีอายุนะรู้จักแอนดูบิ๊กเนี่ย
ถ้าเอกดไกหงิดได้ให้เอใส่ถุงด้วยนะปลอดภัยไว้ก่อน
อ่า น้องมึงอย่าจังไรเถอะตั้งแต่รอบก่อนเลยไอ้เหี้ย
ถ้ากดกายได้ให้แอดนายเยเลยครับ
เออ ตั้งแต่รอบก่อนแล้วบอกแม่งพี่กายไม่ไหวแล้วชูชั้นเหี้ยอะไรไม่รู้จังไรไปหมด
ขอวิธีเอาน้องอนาคอนด้ายัดตุดตัวเองหน่อยครับ
อืมนั่นน่ะเก่งกูยังไม่เคยทำเลยวิธีขออ่ะน้องน้องวันหน้าตัวเองยัดตูดตัวเอง
ผมชอบเกมโดกาปองมากครับ
เฮ้ยเคยเล่นเหรอ
ปองมุงตาย ผมดูลุงมาปีแล้วผมไม่เคยกดซับกดไลค์สักครั้งเลยครับโคตรภูมิใจ
เออภูมิใจไปแต่กับชีวิตมึงไงไอ้เหี้ยภูมิใจเถอะเดี๋ยวกูมอบเกียรติบัตรให้
ลุงเอครับผมเป็น
ครับ
เอฟ ซี ลุงนะครับผมเอาลุงเป็นต้นแบบชีวิตผมเลย
เฮ้ย เฮ้ยดิเอ้ยทำยังไง
ล่าสุดผมดูดม้าตามลุงแล้วครับ
อืมเนี่ยเนี่ยแต่ละคนน่ะเนี่ย
โซดาป๊อป
อิมากินิกาซาอิมากิ
เต้นดีงงทำคู่เวไร
อิโซ อิเซดอปับนี่กูก็เต้นแล้วเนี่ย
ตุงชิบหาย
อืมนั่นไง
หมายสี่เหลี่ยมเราเศร้าเขาเซลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวมันเยี่ยวไม่ออกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนอยู่นอกบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนเมืองการไปน้ำตก
ไม่รู้เกี่ยวเหี้ยอะไร
กินข้าวในไลฟ์ไม่น่าเกลียดครับลุงสบายใจได้
นี่ไง
แค่ทุเรศเย็ดแม่สถุนหมาลุงกินยำอะไรหรอครับลุงไม่ต้องกินยำนั้นหรอกครับลุงมากินทรีนผมมาลุงเอคะเวลาพระไปบิณฑบาตพระต้องติดปีกก่อนจะไปบินไหมคะ
ยำยำวุ้นเส้น ทำไมอ่ะ อืม ครับ อ่าพระไม่ต้องติดปีกนะครับน้องบิณฑบาตไม่ต้องติดปีกนะครับ
วันนี้มีเย็ดตูดรูดดากไหมครับลุง
น้องกูไลเกมไม่ได้จังไร
ลุงเอครับผม
ครับ
ถ้าเราสั่งซื้อบราวนี่จากยะลาเราจะเรียกว่าบราวนี่หรือบ่าวนั่นครับ
อ่า <laughs> ไม่รู้แม่งหรอก
สวัสดีลุงแล้วก็สวัสดีโคตรพ่อโคตรแม่ลุงด้วยนะคะ
เอออย่างเงี้ยไม่ต้องพิมพ์เยอะคือเป็นอันว่าเข้าใจเลยอย่างเงี้ยง่ายๆอ่าลุงเอไม่ใช่หมานะครับขนไม่ใช่ขนร่วงลุงเอตัด
ขนล่วงหรอครับ
skinhead ครับ
สแกนหน่อยครับ
เดี๋ยวกินข้าวอยู่น้อง
เดี๋ยวก่อนนะน้องลุงเอกินข้าวอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมิ่นเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดถึงสมัยห้าบาทมีค่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีนุช
น้อง เอาอีสัตว์
ลุงเอชอบที่ตัวเองโล่งๆใช่ไหม
ใช่
มีหน้าล่ะลุงเอถึงได้ทิ้งสมองตัวเองลงถังขยะไปแล้วคำว่าสิงคโปร์ถ้าผวนจะเป็นโสงอ
ทำไมอ่ะ
ซึ่งคำส้นทีนนี่ไม่มีความหมายในภาษาอะไรเลย
มึงว่างเหรอแล้วมึงว่างผวนทำเหี้ยอะไรน้องสงกระปิงอ่ะเออคำต้นตีนนี่ไม่มีความหมายเหี้ยอะไรเลย
ลุงเอครับผมติดตามลุงเอมานานแล้วผมขออะไรอย่างได้ไหมผมขอมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกับลุงเนื้อเต็มท้องฟองเต็มปากอร่อยเกินคาดผิดพลาดถึงชีวิตสาระครับมดคันไฟเราต้องเกาให้มดไหมครับ
มึงว่างเหรอ เฮ้ย ได้ดี อืมเนี่ย อุ้ย อุ้ยออกจมูก
พี่ชัชบอดี้สแลม
เวลาพริกมันออกจมูกมันแสบมากเลยน้องมันทรมานนะ
ลุงเอสมมุติว่าเอเอถ้าผู้ชายท้องได้จะคลอดลูกทางปลายคู่อวยไหมครับรักนะคู่อวย
กูไม่รู้มึงมึงมึงอย่ามึงอย่าไปมึงอย่าไปอยากรู้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเธอเออกูเนี่ยละครมาไอสัตว์ละครมากูเล่นให้ดูจริงไอสัตว์ต้น
ตอนนี้ผมจบมาเป็นเจ้าคนนายคนแล้วครับเป็นเจ้ามือเป้าเก้าลงทุน
ทำไมต้นอย่างนี้อ่ะ แล้วฉันทำอะไรผิด ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้คืนมามานอนให้ผมบือ
ลุงเอครับผมอยู่ข้างนอกครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอกโดนตูชนุดโดนต่อ
ฉัน ฉันคิดว่าฉันยังไม่ ยังไม่ได้ล้างผมก็บอกคุณหลายครั้งแล้วว่า
ลุงหลวงพ่อวิทย์บ่อเจอครับบุญแท้ๆที่วิทย์บ่อเจองั้นคงไม่มีลุงในวันนี้ขวัญเอ้ยขวัญมา
อันนี้ ล้างจิมิโกะได้ ให้คุณเทนี้ใส่จิมิโกะแล้วผมจะได้บือได้ง่ายๆ
นี้ว่างก็ชักรักก็ตอบตังออกก็อ่างอ้างว้างก็เคียบงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุง
ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอ ห้าสิบหกจริงไหม
จริง จริง
พรุ่งนี้วันศาสตร์จีน ลุงเอ๋ยย่าลืมสาดสีฟันให้ขาวด้วยนะครับ รักนะครับ
ไม่ต้องรักกูไม่ต้องรักกู
เงินสดถ้าใส่ถุงจะยังสดอยู่ไหมครับ
<laughs> เงินสดเท่าใส่ถุงยังเรียกว่าเงินสดอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ
กริงกริงนี้คือสายอัตโนมัติจาก
ฮัลโหล
เอ ไอ โลนคุณมียอดคลังแยกอัปลักษณ์เกินกำหนดกรุณาฆ่าตัวตาย
อ่า <laughs> ยอดคลังแยก
ลุงครับรู้ไหมผมชอบอาหารอะไร
อัปลักษณ์เกินกำหนด เออ
ผมชอบหมูสเต๊ก
ทำไมอ่ะ
เตหัวปอง
อ่าแต่ว่าพ่อมึงนะครับใช่กูนี่แหละ
ลุงจับยุงในห้องเย็ดหน่อยได้ไหมมันอ่อยมาเยอะละ เอวพริ้วดีครับลุงเอไอภาษาอีสานคือพี่ใช่ไหม
ได้
ผมขอเรียกลุงว่าไอ้ได้ไหม
ได้ดี
อ้ายหูอะขูไหว ถ้าลุงเอชนะกายได้โดนหนึ่งร้อยหนึ่งเอาไม่เอาใครเอาก็เอากูไม่เอาครูไวลุงที่มะเร็งสมองไม่กล้าเข้าทำร้ายลุง
เอา ทำไมอ่ะ
เพราะกลัวความโง่ที่ขโมยกระบือมาครอบงำก่อนปลาสลิดจ้าปลาสลิดจ้าสามตัวหนึ่งร้อยบาทปลาสลิดบางบ่อ
จ้า อ่า เอาแล้วบางบ่ออ่ะ
ปลาสลิดจ้า ลิดอีนุกลูกอีนุด
อ่านั่นแหละเห็นไหม
ลุงเอครับปัดเปโชว์หน่อยครับเดี๋ยวโดให้หนึ่งพันจ้าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอึงบวมรวมพลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกงยูหรือกงเต็ก
ครับ <laughs>
ขอวิธีตดในรถไฟฟ้าไม่ให้มีกลิ่นหน่อยค่ะ หนาวใจจะขาดโด
มึงเอามา
ถ้าลุงเอกดพี่กายได้ผมให้พี่กายสลับเข้าหลังแล้วเอาแท่งมหันตภัยเลวร้ายยัดดาบ
น้อง มึง น้องกายฟิฟตี้ซิกนะไอสัตว์
อย่าลืมปล้นร้านค้าด้วยนะในเกมมันจะรวยไวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่รักนโก้แกบยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหึงกายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกายไปเอินเปรี้ยว
มึงไม่ต้องสอนกู
แม่อ่างไม่เคยพร้อมสักไลฟ์
น้องกายไปเอินเปรี้ยวน้องมึงดูดิ
ลุงเอายำมาใกล้หน้าหน่อยครับ
ยำอะไรอ่ะนี่เหรอ
อื้อหือหน้าละย
มึงอ่ะน่า
ำลุงเอครับสอนเทคนิคการฟรีคิกยังไงให้เข้าประตูหน่อยได้ไหมครับคิดซะว่า
ครับ
จี บี เป็นลูกบอลขอคมคมหน่อยลุงครับขอดูหัวหน่อยครับ
เนี่ยเฮ้ย
เยสเคสว่างจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับ
แน่นไหมแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะอร่อยกว่าเดิมจากนั้นอ่ะมันจะเข้าเนื้อแล้วเราก็มากินอย่างนี้ เนี่ยเนื้อมันจะแน่น
สวัสดีครับลุงเอผมตามมาจากเครื่องซักผ้าครับ
สวัสดีครับ เออ
ลุงจะไปญี่ปุ่นคนเดียวหรอครับไหน
ครับ
test skill ภาษาญี่ปุ่นหน่อย
เอ่อชิมโล
ชื่อชิง ชื่อโชอีไตแม่มึงอะ
อะไรอ่ะ
พี่ไฮมา
เฮ้ยให้ไหนอะ
เฮ้ย พกข้าวมาด้วยหรอพกข้าวมาด้วยหรอ โถมาแค่นี้ก็พกข้าวมาด้วยวิธีผ่าไฟแดงแบไม่ใส่ถุงผมหลักบอกที่ฐานกริดด่วนขอลอง
ให้พ่อมึงมีเธอน้องกูไม่เคยทำ
เย็ดตูดปลั๊กไฟโดยี่สิบ
เออให้กูล่อปลั๊กไฟอีกไอ้สัตว์กูเป็นปิกาจูเหรอ
หมายสี่เหลี่ยมทาทายังบวชชีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระวินเทอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้าวในบาทแซอาดอเงินกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิกสู้ในปากรีฟันข้าวเวลาขำ
เออถ้ายังบุตร เออพระวินเทอร์ เออ เออพระวินเทอร์
ลุงชงนค่ะหนูเอาเสเตรทเมนโดเนทไปแจ้งธนาคารแล้วนะคะว่าโดนดูดเงินค่ะรอรับหมายได้เลยค่ะ
ครับ อ่า น้องมึงกูไม่เกี่ยวกับกูนะมึงมึงให้กูเอง
เก็บถุงจีบีดดิขัดตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกินทิ้งกินขว้าง ลุงเคยไหมตอนทำข้อสอบครูบอกให้ตีโจทย์ให้แตกแต่มันยากเกินเลยตีคู่หวยให้น้ำแตกก่อนโจทย์ไหม
อ่า ตีโจทย์ให้แตก อ่านะครับโจทย์ไม่แตกโจทย์ไม่แตกใช่ไหม
หวยเบ้เลยทำเนียนท่าแปลงร่างมาสไรเดอร์เพื่อจัดระเบียบคุย
นี่แตกไอ้สัตว์ แตกมึงไม่แตกกูแตกเองโจทย์ไม่แตก
ค่ากายหงิดได้หนึ่งตัวโดเนทหนึ่งพัน
เอา
แต่ถ้ามุงทรายขอกลืนจีบีดทั้งซองเอาไม่เอา
เอา น้อง น้องไม่เล่นกันถึงตายดี
ดังคำสุภาษิตที่ว่าหัวล้านได้ติ๊กตอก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 กระโดดถีบพ่อมึน
ว่า ได้หวี อ่าได้โดดถีบพ่อมึงนะครับ
ลุงให้กำลังใจผมหน่อยครับผมโพสอะไรลง
ครับ
เฟซบุ๊ก ไม่มีใครกดไลค์ให้เลยผมโพสต์ว่าใครกดโดน
เฮ้ย เอาน้องไม่จะไปโพสอย่างนั้นดิครับ
ลุงเอขาลุงเอขาหนูเพิ่งอาบน้ำมาหันไปทางอื่นก่อนผ้าขนหนูจะหลุด
ครับ
หลุดอีนุกลุกอีนุช
อืมเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับลุงที่หมาเรียกว่าควายแต่ควายมาเห็นจึงเห็นว่าควายกว่าควายครับ
สวัสดีครับ โอ้โหมึงซับซ้อนจังว่าชีวิตกูเนี่ยควายกับควาย
รักนะครับ ลุงเอครับวันนี้ผมตั้งใจมาอวยลุงเอล้วนล้วนเลยครับอวยหัวเคเอหัวโควยเรื่องใส่ตัว
ครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับ มึงไง อ่า
ตรงกับสุภาษิตที่ว่าแกว่งเท้า
หาเซียน
เตะปากพ่อมึง
อ่าแกว่งเท้าเตะปากพ่อมึงเออ
โดเนทแก้บนที่บนกับคางคุณเอครับผมได้เป็นนายกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยดีใจด้วยครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกสมาคมคนคางแยก
ฮะ อ๋อ ใจหายอะครับ
โดเนทอุบาทจนไม่กล้าเปิดเสียง
อ่ะมึงดู นี่
ลุงเอครับทางเราได้เบาะแสโดนัทกุ้งของลุงแล้วนะครับตอนนี้หน่วยสืบสวนกำลังล้อมสกัดครับ
ครับ น้องมึงไม่ต้องทำขนาดนั้นนะครับแค่กุ้งโดนัทนะครับนี่ตัดต่อแล้วเนี่ยไม่กูต้องซ้อมทีมน้องไม่ได้แอบเล่นสองคน
ยืนประกาศหาเรื่องกายหน่อยว่าวันนี้เอจะแสดงให้กายดูว่าฉายาราชาเขามีได้แค่คนเดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชากาย
วันนี้ เอจะแสดงให้กายได้เห็นเอจะทำให้กายได้เห็น
หมายสี่เหลี่ยมยอดฉ่ำรับวันฝนตก
ว่าคือใครคือราชา
มา
โดกระโปงเดี๋ยวมึงรอดูกูเลยน้องวันนี้ รอดูกายหงิดกาย fifty six เจอเอ fifty eight
พอชนะเชลดอนได้ก็แคปรูปแบล็กเมลเลยเหรอวะใจซามชิบหายชนะเกมเดียวบอกพี่ตึงไหมน้อง
เอา กูผิดอีกก่อนเนี่ยกูผิดอีกเหรอกูผิดอีกเหรอ
ดาบตัดพระจันทร์เสี้ยวเอาริกเอาชัยก่อนสักทีมา
เออกูชอบ ดาบตัด
บอกแม่สุลิกบ่นทีครับ
ดาบตัด ดาบประจันเซี่ยวย่า ไอ้เงาจะเช้า
ทรงเอารูปชนะคะแนนเชลดอนมาให้ดูคือมึงจะอวดว่ามึงเก่งแต่กับผู้หญิงว่างั้น
กูผิดไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ถุงยางกูอยู่ไหนอีกข้างว่า
กูไม่รู้น้องล้อเลียนเหี้ยอะไรกูไม่ได้ล้อเลียนกูไม่ได้บูลลี่ <laughs> ไม่ได้บูลลี่มันเท่นะ
ที่โชว์ให้ดูในโทรศัพท์เมื่อกี้คือจะบอกว่าเล่นสล็อตแตกมาใช่ไหมครับลุงเอลุงเอเชื่อไหมครับว่าหมูมีหูซ้ายข้างเดียวเพราะอีกข้างมันเป็นหูขวา
อ่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับ ว่า เฮ้ยทำไม อืมเนี่ยกูต้องมานั่งฟัง <laughs> หูพี่หูซ้ายข้างเดียวอะแต่ละวันน่ะ
ผมเคยมีอริเป็นผู้หญิงครับเขานัดเคลียร์กับผมแล้วเขาถามว่ามีอะไรไหมตอนนี้คลอดแล้วครับ
เฮ้ย อ๋อเรียบร้อยมีดครับ
ให้กำลังใจเพื่อนหนูหน่อยค่ะเพื่อนหนูชื่อเปา
เฮ้ยเบอร์เดย์น้องเปานะคะ
เปากระบาลหัวพ่อเมือง
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นกันซะอย่างนี้
ลูกเต๋าตรงหน้าปกไลฟ์จะสื่อว่ามุงชนะไฮโรริบวงมาใช่ไหม
อืมนี่ไงจะสื่อว่าชนะไฮโลอีกสื่อว่าจะควรเล่นไฮโลอีกเป็นอีกเรื่องอีกกู
ถุงเท้ากูอยู่ไหนอีกข้างว่า
กูจะไปรู้มึงไหมกูไม่ใช่เมียไม่ใช่แม่มึงครับ
เฮ้ยมาถึงขนาดนี้กล้าตะโกนบอกข้างบ้านปะวะว่ากูของจริงวันนี้โดนเล่นแน่ไอกายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนกระทืบก่อนเล่น
วันนี้ของจริง
ถ้าไม่ใช่งานลูกค้างั้นสตรีมแบบปิด
มึงโดนกูเล่นแน่กายกูไม่กลัวเพราะว่าแอดมินมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันรับหน้าคนมาเองกูไม่เกี่ยวถ้าเขามาเขามากระทืบไปสองตัวข้างล่างก่อนกูอยู่ข้างบนกูพูดแค่นี้มันยังไงก็กระทืบแอดมินกูก่อน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรับไปยังนอกสถานที่ครับฝากร้านด้วยลุงเอ
ได้ครับ
ยาที่อยู่ในมือหล่นไปเม็ดหนึ่งอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
อืม เนี่ยตามหาถุงเท้ามั่งตามหายามั่งอืมมึงมึงเหมือนมึงเหงาอ่ะ
ร่องฟันหรือล่องแก่งครับทำไมจีบีดยัดเข้าไปได้
เออ เออล่องฟันหรือล่องแก่ง มึงจะบอกสื่อว่าฟันกวางเหรอ
ข่าวด่วนบุกจับตำรวจคาคาสิโนตำรวจมีเอี่ยวกับผบ.ด้านผบ.ออกมาโต้ส่วนติ๊กชิโร่ออกมาเต้น
เฮ้ย เอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
เอ๊ะเอ๋
เด็ดขาดลีลาไปเลยเอาออกมาเต้น
รู้หรือไม่ลุงเอซามอาดอเอามือถูหัวแล้ววอจะมีเลขมงคลออกเหมา
ออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลยว้าว
ปากกาหล่นหายไปไหนวะหาไม่เจอ
กูไม่รู้หมามีมึงเหรอครับปากกามึงอะนะ
เช็ดแม่พรุ่งนี้กูจะไปโรงเรียนถุงเท้ากูหายไปไหนวะ
กูเหนื่อยแม่งเอ้ยนอนนะครับ
ลุงเดี๋ยวพอลุงเล่นกันแล้วตอนลุงโดดสับกายให้ลุงตะโกนชื่อท่าตัดพระจันทร์เสี้ยวใส่กายด้วยนะ
อ่า เออเดี๋ยวพ่อพ่อกูจะโดดสับกายดาบตัดพระจันทร์เสียว
เฮ้ยคู่ยะกุหายไปไหนวะ ออกพุงบัง
น้องคีบมาก่อนนะครับ
เงินผมหายยี่สิบลุงพอรู้ไหม
มึงโดมาให้กูครับน้องมึงเป็นโรคอัลไซเมอร์กันอะไรอีฮะมึงเป็นอะไรเมตาอัลไซเมอร์เนี่ย
พรุ่งนี้เรียนรถทำหมวกหล่นหายไปไหนวะ
อืมนั่นแน่เอาละเมตาอัลไซเมอร์แดกกันแล้วไอ้เหี้ย
สมองหายไปไหนวะหาไม่เจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรองพ่อโคตรพ่อมุงหรอใครขโมยดิวโดกู
อืมนั่นแน่ เอา อืมนั่นเอาเข้าไป
เฮ้ยปั้งอันนี้ถือว่าเตือนนะอย่าให้มีอีกรอบ
เฮ้ย อุ้ยแม่ง มีตื่นด้วยเนาะ
เฮ้ยเหรียญบาทกูหายไปไหนวะหาไม่เจอ
อืมมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงเป็นโรคของหายเป็นอะไรเนี่ยเออวันนี้เป็นอะไรครับ
เอเขาว่ากินกระดูกเพิ่มแคลเซียมไม่คิดจะให้ผงกระดูกเพื่อสุขภาพที่ดีของหนูบ้างหรอคะ
อ่า อืม อีน้ำชายกันเนี่ย
กูเจอแล้วถุงเท้า พ่อมึงอะ
เอา
ยุงที่กัดกูเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะช่วยตามหน่อยมันชื่อโรเบิร์ต
มึงจะตามหายุงหายอ่ะมึงลุงรั่วไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูหาไม่เจอ
หาอะไรอ่ะ
ทักษิณหายไปไหนวะ ลุงเอครับยินดีกับผมหน่อยครับงูเหลือมที่เลี้ยงไว้ท้องแล้วครับ
เอา
แต่แมวกูหายไปไหนวะ
<laughs> น้อง
พี่กัดแขนเสื้อหน่อยค่ะพี่กัดแขนเสื้อหน่อยค่ะพี่กัดแขนเสื้อหน่อยค่ะมิด
น้องงูเหลือมมึงไม่ได้ท้องครับน้องแมวมึงโดนแดกแล้วอีเหี้ย
ลุงครับ
ครับแมว
ไม่ได้ถาม เอ็นสุออกดาบแดงดีกว่าไหมครับหรือว่าต้องออกทารอนอันไหน damage แรงกว่ากันครับพี่
ออกเกมซะไอสัตว์ออกเบคอนดีกว่า
เฮ้ยกรรไกรตัดเล็บกูหายไปไหนวะหาตั้งนานละ
มึงเป็นอะไรของมึงหายกันนักหนามึงไปแจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปเด็กไป
ถุงยางกูหายไปไหนวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูจะแตกโหล
เออ เออเออมึงเป็นอะไรกันน้องมึงเอาดีๆดี
ปากถึงกายใจไม่ถึงอย่ามาท้าเอเป็นหมาถ้าใจไม่ถึงลองคิดหนึ่งความโง่เอตึงตึงเอ
มึงด่าดีกว่าน้องนะครับ
เฮ้ย
อ่า
กูจะโดว่าอะไรวะ
อืมเรียบร้อยแล้วอัลไซเมอร์เด็กหมดแล้ว
สำหรับคนที่ความจำไม่ค่อยดีนะครับผมมียารักษามาแนะนำนะครับขอนึกก่อนนะจำไม่ได้งะอีกอีกชื่อเกมอ่านว่าโดกระโปกคอนดอมใช่ไหมครับ
น้อง
หวานเจี๊ยบร่องถูดไหมไม่ไม่
น้องไม่ใช่
หันไปหยิบหมอนข้างให้หน่อยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจอละครับขอบคุณมากครับที่ช่วยหามาสองมัดที่ซ่อนในหมอนลุงเอครับการที่ลุงใส่เสื้อยืดเปล่าคือจะสื่อเป็นโดยในคือท้าต่อยเด็กอุเทนแบบเอาเปล่าใช่ไหมครับ
มีเหตุผล อ่ะ ไม่กูอยากถามว่าพวกเด็กอาชีวะยืดปากกูเปล่า
อย่างมึงเนี่ยนะจะสับให้ตายโดน
เออ ยืดนะยืดมาใส่กูดิกูยืดเปล่าละเออยืดไม่ได้กูก็ยืดเอาเอา
เฮ้ยแฟนพวกมึงหายไปไหนวะ
เอา มาดิ
อ๋อเขาไปกับคนใหม่แล้ว
อีเฮียกูก็ไม่ไหวแล้วยุกูนั่นน่ะมาดิ
จะไปสอบแต่หาปากกาไม่เจอ
เออไม่ไม่ต้องสอบแล้วมาสวนกูดีกว่าอย่าสอบเลยน้องเสียเวลา
อกหักครับมูฟออนยังไงถวยด้วยวะใส่สวย
เออ เออมูฟออนไม่ได้มาสวนกูดีกว่ามาอีเฮียมาใส่กูนี่สักฝุ่นดีกว่า
ก่อนมาดูลุงเอผมเคยอยากเป็นหมอลุงครับ
เอออยากกามเล้าอ่ะ ครับ
ไม่ต้องยุ่ง
เออไม่ต้องยุ่งเออมึงอย่าโดนเน็ตดิ
ที่เบ่นกายกายเพราะคิดว่าคนอื่นมันกากกระจอกง่ายเฮียทำไมครับ
มึงก็คิดได้ขนาดนั้นไอ้สัตว์
เข้ามาได้ยินลุงพูดถึงเบคอนพอดีครับเลยอยากติดต่องานพอดีน้องๆในทีมขาดที่ระบายอารมณ์ สี่เหลี่ยมอ้าวม่านหายไปแล้ว
น้อง เบคอนติดเบคอนติดต่อมาน้อง
เออที่นี่ที่ไหนว่ากรูตื่นมามีพยาบาลเต็มไปหมดมีเข็มปักแขนกรูมีสายน้ำเกลือด้วย
เออสงสัยลงเจมั้งอีเหี้ยเออ
ซัสเฮ้ยมึงเอถุงเท้ายัดทูตกูทำไม
แล้วมึงเป็นอะไรวะ เออกูกูกูไม่เข้าใจจริงนะตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามีหมอมีคนถือแฟ้ม
เฮ้ยควายที่กูเลี้ยงไว้หายไปไหนวะ
มีไฟ ที่นี่ที่ไหนอะ
อ๋ออยู่บนหัวพ่อมุงไง
โรงเจมั้งอีสัตว์เออเวลาหนังอะตื่นมาเฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะ
อม
คอมาแปลว่าคม
เพ้อคมแม่มึงอะอายซ่า
เอ้า
ดอ
เอา เอา
โดเนทแต่นิ้วผมหายครับ
อืมปัญญาอ่อนแล้วไอสัตว์หรือคนเฮียอะไรลืมนิ้วหา
ลุงครับน้ำอะไรสักสิทธิ์ติ๊กตอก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 โอเลี้ยง
ครับ น้ำอะไรวะ โอเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ยังไงวะ
เอ้ยดั่งสุภาษิตที่ว่า
ว่า
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นคู่ว่าเหวยแข็งขอบคุณครับ
อืมนั่นแหละน้ำเย็นก็มีแต่ขวยขดนะ
เดี๋ยวนี้มีการเอาสาวสีม่วงไว้ที่ห้องแล้วนะเอ
ไม่ได้สาวครับตุ๊กตาครับอันนี้ตุ๊กตานะครับ
ลุงเอแต่งตัวเป็นคนตื่นทำหรอครับ
เฮ้ย ไม่ได้คนตื่นทำครับอันนี้คนตื่นเที่ยงครับนะไม่เที่ยงไม่ตื่นนะครับ
ผมเด็กอาชีวะรอดูหน้าบ้านจะมาขอถ่ายรูปเตรียมมีดสปาต้ายาวแปดเมตรเป็นของฝาก
<laughs> มึงถือมายังไงครับแปดเมตรให้พ่อมึงถือนะ
นี้ลุงประกาศศึกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อุเทนเจอที่ไหนจัดเลยเราผู้เยาว์ติดไม่นาน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่น้องลุงเอประกาศศึกกับพี่กายเกมนี้ครับ
อังเอครับเคยคิดไหมครับอยู่ดีๆนั่งดูตู้ปลาอยู่ดีๆเลยถามพนักงานว่าเคยดูซุปเปอร์เทนไหมครับ
แม่ง แม่ง อ่านั่งดูตู้ปลาอยู่ดีเคยดูซุปเปอร์เทนบ้างหนู
ลุงเลือกอะไรระหว่างวิ่งเร็วมากๆแต่ขาขาดกับพลังน้ำแข็งแต่พ่นได้แค่ทางหนังหุ้มปลาย
อ่า เอาพลังอย่างน้อยพลัง
ลุงครับทำไงดีครับผม
อ่า พลังแข็ง
กุญแจรถผมอยู่ในบ้านส่วนกุญแจบ้านดันอยู่ในรถชีวิตชานชางนาซาลดเฮารถเฮาบ้านใหม่ใด
อ่า อ่ากุญแจรถอยู่ในบ้านส่วนกุญแจบ้านอยู่ในรถให้กดไลค์ก็ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุ
ปัญญาอ่อน ลุงคางหัวเบนผ่าแฉกฝังมุกครับ
ครับ โอ้โหข้างหัวเป็นผาแฉก
รู้ว่าขมแต่ก็ไม่คายรู้ว่าเจ็บเจียนตายแต่ก็ยังทน
เฮ้ยรู้ว่าผมไม่ใครรู้ว่าเจ็บเจียนตายแต่ก็ไม่ลืม
ดาวโลกถ้ากายหงิดได้ตัวละหนึ่งพันเอาไม่เอา
เอาเอาเอา
หยิบเอาในกล่องหน้าพระรูปนะเอ
น้อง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 ไม่เอาอย่างนี้
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าพร้อมกัน อีมินานสกาเลยนะว่าแล้วก็จัดไปสักหนึ่งเพลง
ดับดับ
โดครั้งแรกเสียดายเงินมากครับ
เดี๋ยวกูโอนคืนไหมมึงนะน้องเออกูผิดเองละ
ไม่ได้ถาม
อืม
เรื่องของมุง
ผิดอีกแล้วกู
ลุงช่วยผมด้วยแม่ผมถามว่าเงินหายไปไหนยี่สิบบาทผมขอยืมลุงหน่อยได้ไหมครับผมจะโดนแม่ตี
อ่า น้องแล้วมึงมาโดยให้กูทำไมแล้วมึงไม่เอาคืนแม่ล่ะ
เพราะ